ใส่กระเทียมสับของเราลงไปค่ะ ใส่ปลาทูน่าค่ะ ใส่ไข่ค่ะ ระหว่างที่ไข่ยังไม่สุกนะคะ เราใส่ข้าวลงไป เพราะว่าไข่จะได้ติดข้าวค่ะ มีคนถามป้าตอนป้าผัดข้าวผัดปลาอินทรีค่ะ ว่าทำไมข้าวป้าถึงเป็นสีเหลือง ป้าน่ะลืมบอกไปว่าตอนที่ป้าใส่ไข่แล้ว แล้วไข่ยังไม่สุกอะค่ะ ป้าใส่ข้าวลงไป แล้วพอคลุกเนี่ยไข่มันจะติดเม็ดข้าวเป็นสีเหลืองสวยเลยล่ะค่ะ มะนาวค่ะ ป้าคั้นน้ำเรียบร้อยแล้ว น้ำปลานิดนึงค่ะ ใส่ผักเลยค่ะ ไม่ต้องถามนะคะว่าผักมาจากไหนเป็นที่รู้กันนะคะ ผักที่เหลือมาจากวัดค่ะ เรียบร้อยค่ะ ลูกเกรฟฟรุตค่ะ เนื้อสีแดงเลย เรียบร้อยค่ะ ข้าวผัดทูน่าของป้า หิวอ่ะ อร่อยรสชาติถูกใจมากๆเลย กินข้าวด้วยกันไหมคะ น้ำเกรฟฟรุตสีสันสวยงาม เปรี้ยวถึงใจมากเลยค่ะ